อาหารบ้านฉัน อี พี นี้นะครับ ขอเสนอ ต้มจืดตำลึงและน้ำพริกกะปิ นะ เราจะมาเริ่มจากทำต้มจืดตำลึงนะครับ ผมก็จะเอาหมูบดเนี่ยมาหมักก่อน ส่วนผสม อ่า ส่วนผสมนะครับ ที่ผมใช้หมักหมู น้ำตาลทรายนะครับ ก็ใส่ลงไป แล้วก็จะมี อืม พริกไทย พริกไทยนะฮะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหรือใครจะใส่ซอสปรุงรสก็ได้นะ เออ ซอสปรุงรสฝาเขียวอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำมันหอยครับ เท่านี้เลยง่ายๆ แล้วก็คลุกครับ คลุกนวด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  ให้มันเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ เท่านี้นะฮะ เราก็เตรียมเอาไปลงหม้อนะครับ พักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปลงหม้อกัน แม่ต้มจืดตำลึงจะขาดไปได้ยังไงเนาะ เต้าหู้ครับ ผมนี่ชอบนะ แบบใส่มาในต้มจืดนะ นุ่มๆ ยุนๆ ดูดชุบไปโห อร่อย เราก็จะมาหั่นเต้าหู้เป็นชิ้นๆกันนะฮะ หรือบางคนจะชอบแบบเป็น อ่า เป็นเส้นๆ ก็ตัดปลายเมื่อกี้นะครับ แล้วก็บีบเป็นเส้นๆลงไปได้เลย ส่วนผมเนี่ยจะชอบให้มันเป็นชิ้นๆหน่อย จะเอามาตัดอย่างนี้นะครับผม สุดท้ายนะครับ จะขาดไปได้ยังไง ตำลึงไงฮะ พอดี เอ่อ ตลาดแถวบ้านผมไม่มีนะ ผมก็เลยไปซื้อจากซูเปอร์มา <laughs> อ่า พอน้ำเดือดนะครับ เราก็เอาหมูใส่ลงไปในน้ำได้เลย อย่างนี้นะ ค่อยๆใส่นะ หรือใครจะชอบแบบเป็นหมูสับก็ได้นะ แล้วแต่ แต่พอใส่หมูลงไปหมดแล้วเนี่ย น้ำเริ่มเดือดอีกทีนะครับ มันจะมีฟอง ให้เราเนี่ยค่อยๆช้อนฟองออกนะครับ น้ำซุปเราจะได้ใส ไม่ขุ่น กินแล้วจะได้แบบว่าไม่มีเศษยิบๆย่อยๆมากระดากปากนะครับ เราสามารถซดลื่นๆได้เลย อ่ะ ทีนี้เบาไฟนิดนึงนะครับ เราจะมาปรุงรสกันด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทรายเหมือนเดิมนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มแบบให้มันมีรสหวานนิดนึงเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับเหมือนเดิม แต่งแค่นี้เลย แล้วผมก็จะตำลึงลงไปเลยครับ ตอนน้ำเดือดอีกที น้ำเดือดๆเนี่ยก็ใส่ตำลึงหย่อนลงไปฟึบ นี่อย่างนี้ อย่างเงี้ย น้ำมันก็จะ ค่อยๆลดอุณหภูมิลง ตำลึงก็จะค่อยๆสุก และจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอา เอ่อ อะไรนะ เต้าหู้ เออ เอาเต้าหู้มาใส่เลย พอใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เตรียมครับ ปิดฝา แล้วก็ มาตำน้ำพริกกันต่อนะครับ เราก็จะใส่อ่าพริกขี้หนู พริกจินดา พริกอะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ผมใช้พริกขี้หนูนะครับ แต่มันมันเม็ดใหญ่หน่อยนะ ตำแต่ผมตำไม่ละเอียดมากนะ ผมตำให้มันหยาบๆหน่อยประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยพอมันหยาบได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่หอมแดง กับกระเทียม หลายๆบ้านอาจจะใช้กระเทียมไทยก็ได้นะครับ หรือคุณจะ adapt ก็คือตำหอมแดงก่อนค่อยตำกระเทียม อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วจากนั้นนะครับพอใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะตำต่อไปเรื่อยๆครับ พอตำจน ได้ที่เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาใส่กะปิ อ๋อไม่ใช่โทษครับ ใส่น้ำตาลก่อน <laughs> จำผิด อ่ะ พอตำน้ำตาลจนละเอียดแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะครับ พอน้ำตาลได้แล้วเนี่ย จะมาใส่กะปิต่อ กะปินี่ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ถ้าอันเนี้ยคุณจะเห็นผมใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนเนาะ แต่ผมใส่สามรอบ หรือคนดูจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะก็ได้นะ อืม ผมว่าประมาณสองช้อนโต๊ะกำลังดีนะครับ พอใส่กะปิเสร็จแล้วก็อย่าลืมตำหรือคลุกให้มันเข้ากันด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะแยกชั้นนะ อ่า พอคลุกกะปิกับพริกกระเทียมที่เราตำไว้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำปลา แล้วก็ อ๋อ ผมลืมอ่ะ ผมลืมหั่นมะนาวก่อน อ่ะ เรามาหั่นมะนาวก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวเอามะนาวไปบีบใส่น้ำพริกกัน อ่ะ พอหั่นมะนาวเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาบีบมะนาวกันต่อเลยครับ ผมก็จะใช้ประมาณหนึ่งลูกถึงลูกครึ่ง อันนี้ผมเป็นมะนาว ซื้อมารู้สึกมันชื่อว่าอะไร มะนาวโครงการหลวงครับ มะนาวไร้เม็ด มันจะเป็นลูกใหญ่น้ำเยอะนะครับผม อันนี้ผมใช้ประมาณลูกครึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าคุ้มราคามากๆเลย และเท่านี้นะครับ เราก็คลุกให้มัน เข้ากัน นะ คลุกมะนาว คลุก
ตัววางวางถาดแล้วก็วางช้อนแค่นี้ได้เลย
น้ำพริกหรืออะไร ใครจะตำก็ได้นะครับ แล้วแต่ เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตักเสิร์ฟพร้อมกับต้มจืดเรากินกับข้าวสวยร้อนๆ ปลาทูทอดไข่เจียวอะไรเงี้ย รับรองฟิน enjoy ครับ